สวัสดีครับก็วันนี้ก็จะกลับมาเล่น Freddy World กันต่อนั่นเอง Continue เมื่อตอนที่แล้วอืม reset แป๊บ ที่สอง โอเค ไป เอาไว้ มิสซารี่บ๊อบอาร์ตกู เออลืมไปว่าอาร์ตกูใช้กับบอสไม่ได้ พิซซ่าวิว เอ่อคัพเค้ก มิสซารี่บอลมิสซารี่บอล ทับสิกไบ เบอร์เดย์บัฟไปก่อน เบอร์เดย์ มันจะสกรูมันที่ไป มันไม่จะแกแตกไปเต้ โอ้ ตายแล้วนะ เอาบักอีก ตาย โอ้ เปิดมาถึงก็บักเลยเมื่อกี้ โอเค รอแป๊บ มาไอ้พวกนี่แบ็คแจมไม่ติดไม่เด บัฟไปก่อน ท็อกซิกไบ นี่พิซซ่าวิวหนึ่ง เบอร์เดย์บัฟไปอีก แบตแจมไม่ติดมาสวิตก่อน พาร์ตี้เฟเวอร์บัฟไปรัวๆพาร์ตี้เฟเวอร์บัฟอีกบูมฟอร์มกำลังโจมตีมัน มาท็อกซิกแจม แกพิซซ่าวิวไปแตก แตกอีกพิซซ่าวิวเรดี้ขนาดนั้นวอเตอร์ฮอแตกแน่นอน แตก วอเตอร์ฮอชิก้าโคตรแรง ชิก้าดอทชิกไก่ โอเคคุยกับมัน คุยกับแฟตแบร์นะ ก็ได้เห็นเอ่มอะไรเนี่ยโรบิว เอ่อสโนแมน อืม อืมแล้วผมเพิ่งรู้ด้วยนะว่าถ้าเราไม่รีบกดอันสุดท้ายเนี่ยมันจะกลายเป็นบิตนะโอเคช่างมัน แปดบิต สองดี อะไรมันจะกลายเป็นสองดีแฟตแบร์จากภาคสี่ไม่ใช่สิตุ๊กตาแฟตแบร์จากภาคสี่นะ มันจะกลายเป็นอย่างนั้นเลย โอ้โห แล้วเมื่อไหร่มือจะ โอเค ด้านหน้าเรามีบอสอยู่ เพราะฉะนั้น go go เอ่ม นี่มันชี่ กัดติดพิษใส่พิซซ่าวิว คัพเค้กยิวไปก่อนเฟรดดี้จะตายแล้ว เฟรดดี้จะตายแล้ว เร็ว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  มาแบกแจม ทอส เบิร์ธเดย์บัฟไป ท็อปไลท์นี่ มันชื่อว่าบูเยอร์ ตีไป นี่เอาแบทแจมไม่ติดอีกคัพเค้กติด ติดคัพเค้กมันติดแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ทำบน
แก ตันไปก่อน มา นี่ปลาไม้ใส่ปลาไฟดี้ผมรู้สึกว่ามันมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ Party Favor buff ไป
อ้าว
แบดแจม อืม เจ็บ Party Favor Party Favor นะมิกทอส
ดี
วอเตอร์ทอสแตก
มา
ยังไม่ตายทีแบดแจมไป ตูม
บางที
ไปดิทอส อันสครู
ต้องอยู่
ชิกาชิกะเออวอเตอร์ทอสแตก อ้าวไม่แตก อืมไม่แตกอีกมิกทอสแตกนี่เออแล้วก็ผมรู้วิธีการทำบั๊กด้วยนะผมเพราะว่าผมดูแบงก์กาโมมาก็คือเราขึ้นแบบบนก้อนหินตรงนี้
นอนวอย
นี่เราจะเข้าสู่บั๊ก
ดี บอกเลย
ทีนี้ให้เราเดินไปเก็บกล่องแดงได้อย่างชิวๆเลย มันจะอยู่ตรงนี้นะกล่องแดง โอ้อันนี้แวบๆอยู่นะ นี่ไงกล่องแดงอันนี้
ตรงนี้ ทางลับตรงนี้เปล่าวะ ไม่มีโอเค
บล็อกอันสคูโอ้บล็อกอันสคูเหรอ
เฮ้ยอยากเรียนรู้ทุกอย่าง โอเคทางลับ หวัดดีมีอะไรถามไหม
ใช้ได้เลย
โอ้ โอเค
โอเคนะแล้วก็ยังมีอีกบักหนึ่งนะที่เราจะไปที่ใหม่นะ
มันบอกซอมบี้เพิ่มได้ไหมเนี่ย โอ้พันแง่เรา
ซึ่งที่นี้ก็ไม่ค่อยมีหาอะไรเลยมาเข้าบักไป
พันเจ็ดสองนี่คือ damage พันเจ็ดสองนี่คือ damage อะไรไม่รู้อ่ะมันเด้งขึ้นมา
โอเค ผมชอบเพลงมันอยู่นะ
เข้าได้เป็นถ้ำเหรอก็เป็นถ้ำจริงด้วย นี่คือถ้ำอะไร มันจะมีอะไรให้เก็บป่ะ
แล้วก็ให้เราลงไปชั้นสองนะ โดยการเข้าที่เว็บๆ ผมไปดูวิธีการหาทำมาหมดแล้ว
ของสมบัติ ด้านล่าง ถ้ำนี้ค่อนข้างกว้างข้างบน
ขึ้นด้านบนหรือลงข้างล่างนี่ผมไม่รู้นะ แต่ผมจำได้ว่าต้องเข้าที่แบบๆนี่ไงข้างข้างบนจริงด้วย
อ้าวมันล็อก
นี่
ล็อกวะ
แม่ง
อ้าวมีป้ายอยู่ตรงมีป้ายอยู่ตรงนี้
ชอบผมชอบเพลงมันดีนะ
ไอ้เวย คอชิป เบิร์ดเดย์
เป็นการเดินทะลุมั้ง
เอนโดอาเม
เอ๊ะ นี่ไง แล้วก็เราจะว้าไปที่เดิม สีฟ้า โอเค
เนี่ยคันมาก
รู้สึกว่าตัวเราเป็นเฟรดดี้ด้วยนะ
ไอเดเมจที่ขึ้นมาพันนี่คืออะไรวะ
โอเค
โคตรแรง
ขึ้นไปเลย โอ้โห แจ็คโอชิกะ อู้ ตัวใหม่ อู้ ในแบบอนนี่ โอ้โห
อ๋อ
มาผมเอาเลยในแบบอนนี่ ตายนะตีเนี้ย
โอชิกะเฮ้ย
ภูมิซองลดพลังป้องกันมันไป เออไม่ใช่แต่ลดพลังโจมตีแม่งไปก่อน เอานี่ไบกัด
ถ้าเป็นไปไม่ได้กับวันนี้
สวิต
ตอน
มิกทอส
ไม่หมดรอบ
ท็อกซิกไบ โอ้ตายเลยหนึ่งตัวฮิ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 ว
พักที
โอเค พิซซ่าวิวไป
นี้
เร็ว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 ในแม่บอนนี่แล้วกูยังติดอยู่ที่บั๊กนะนะ มึงควรจะมาตอนหลังๆไม่ใช่เหรอ มึงมาตอนแรกๆแบบนี้มันไม่ได้นะ สวิต มิกทอส
โอ้ตัวบอสเอนโด
นี่ ฮิวภูมิซองไปต่อ ลดพลังป้องกัน โอ้โห ตายหมดตี้แล้วกู กูแพ้เลยกู
ตัวกระดาษ
ดูเลือดกูสองหนึ่งศูนย์สอง ศูนย์สองหนึ่งสองอะไรเนี่ย คลิปนี้ก็พักไว้เพียงเท่านี้อีกเช่นเคย โหอันสกูโคตรแรง
ครับอุ้ย
โอเค เดี๋ยวตีมอนโกเลมทองให้เสร็จแล้วก็ บายเลย เหล็ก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 วะ อ้าวแล้ว อีกตัวของกูไปไหนวะ ตัวอะไรนะ เออทอยวันนี้กูหาย มันชี่ไม่มาไม่ติด มาท็อกซิกไบกัดแม่ง นี่พิซซ่าไป ยิวไปก่อน มามันชี่ อันคู่ ไม่เอาไม่ไปแตกอีกหรอ บัฟ โอ้โห อันสกูโคตรแรงแต่ไม่ได้ อี เอ็กซ์ พี เลย มันก็บายบาย